จะบ้าเหรอเรามีพัสดุมานะคะ เออ หกวัน ตอน เฮ้ยเจ็ดโมงแล้วไปนั่งทำงานดีกว่า ดูดูดูเช้าที่สดใส เพิ่งจะเที่ยงเองอ่ะ นอนต่อดีกว่า อืม น่ากินบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ สับปะรด mango อยู่บ้านก็ต้องกินของดีและมีประโยชน์นะคะเพื่อสุขภาพ อร่อย อยู่บ้านมันก็ต้องแต่งตัวให้มันเหมือนไปทำงานมันได้แบบ productive รู้ไหมจะได้สดชื่น พร้อมค่ะ เอ๊ะ ไม่ได้ไปไหนนี่หว่าไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
ไม่ได้เปลี่ยนชุดมากี่วันแล้วอะ
หกวัน ก็ร้านซักผ้าเชื้อโรคมันเยอะป่ะอยู่บ้านเนี่ยสะอาดแกฉันไปโดนอะไรมานอนอยู่แต่ในบ้าน อ่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะมีอะไรช่วยคะ อ๋อเมนูใช่ไหมพี่ Delivery นะ อ่ะหนูแก้อยู่พอดีเลย เอาโอเคค่ะเดี๋ยวเปลี่ยน background ให้ใช้เมื่อไหร่นะ ได้เลยพรุ่งนี้ก็ได้แป๊บเดียวช่วงนี้ว่าง <laughs> แย่อารู โต้เลยว่ะ
Size that bed like the ones they gave us before. You're not fooling!
หา ที่ไหน
You have two seconds left. Put the fucking gun on the floor. And pray it's not true you raped Amanda.
You're really getting on my nerves, honey. I'm almost running out of patience here.
ฮัลโหลพี่ ดูมันนี่ไหมจะจบแล้วอ่ะ มีเรื่องอะไรน่าดูอีกปะ อ๋อเออ <laughs> ได้ได้ได้เรื่องนั้นใช่ปะ เฮ้ยนี่ก็ดี เฮ้ยของลดราคาในเว็บเต็มเลยอ่ะ
เอาไม่ต้องเก็บตังค์แล้วเหรอ
เอ้ยพี่ของมันต้องมีนี่มีไซส์ด้วย นี่เอาไปก่อนเดี๋ยวบริษัทก็เปิดแล้ว
งั้นซื้อให้คู่นึงดิ
ไม่เป็นไรจ่ายด้วยกันก็ได้มั้ง วันนี้เหลือตังค์กี่บาทวะเนี่ย สิบบาท สิบเอ็ดบาท ตกอีก จะเหลือตังค์บอกกินไหมเนี่ย ทำอะไรกิน
ไงบ้างลูกสบายดีเปล่า
สบายดี สบายดี แม่ล่ะ
มีอะไร นะแม่ก็สบายดี
อ๋อ ดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้าตัวเองก็เหมือนกันแหละดูแลตัวเองด้วย
โอเค
เป็นห่วงค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเป็นห่วงเหมือนกัน
ใจห่วงมากมาก
<laughs> ไม่ต้องห่วงมากขนาดนั้น
จ้าไม่ห่วงได้ไงล่ะลูกสาวคนเดียว
โอเค โอเคเดี๋ยวเขาโทรหาใหม่นะ ฮัลโหล
จ้า
ทำอะไรอยู่
โอ้ยแม่ขายของไม่ยุ่ง แค่นี้ก่อนนะลูก
อ่า โอเคโอเค
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ย ไม่มีใครคุยด้วย นี่นะคะเวลามีพัสดุมานะคะเราต้องฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ตายตายโควิดตาย ตายตาย เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้านเรานะคะ ฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง
ไปไหนมา
ก็แพ็กเกจ
มึงฉีดสเปรย์ยังเนี่ย
โอ้ยแม่เดี๋ยวล้างมือเอาก็ได้
ไปล้างเลย
เออเออล้างนี่ไง
ออกไปข้างนอกเปล่า
ไม่เห็นต้องออกไปเลยนี่เขารณรงค์ให้อยู่บ้าน stay home stay safe ค่ะ
ออกไปข้างนอกเปล่า
เฮ้ย ไปได้แล้วเหรอ จริงอ่ะ ไปไปไปอยากไปแต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว ไป เราไม่ควรไปแย่งกันซื้อหรือกักตุนหน้ากากนะคะเพราะควรที่จะเก็บไว้ให้หมอบุคลากรทางการแพทย์เขาได้ใช้กันเรามีอันเดียว ใช้ทั้งเดือนเอาไปล้างเอา จะบ้าเหรอออกไปข้างนอกก็ต้องแต่งตัวให้มันไม่เช็ดติดใส่ถุงมือใส่ม้าใส่หมวกด้วย อย่าลืมนะเจลเนี่ยพกไว้ด้วย เร็วๆใส่แล้ว เอาเอา ไปค่ะ วันนี้นะคะ ออกกำลังกายค่ะ สิบนาที cardio ค่ะ อยู่บ้านนะคะแล้วก็ออกกำลังกายได้นะคะ กินหมูได้นะคะแต่อย่าให้หมูกินเราค่ะ ไปค่ะท่านี้ค่ะ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิ้งกองสละน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ อันเป็นผีบ้าให้ บ่เจอ มา ต้องอย่างนี้สิวะ อ่า ดีดีดี ชีวิตดีจริงๆเลย กักตัวมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย อืม อืม จอน อ่า อืมโค้ดโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองเสือน้องกองแกง แงงงแงงในชีวิตเธอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บจ้า อ้าว เอามันกินได้ยังไง <laughs> นี่นะคะโปรดิวเซอร์ ถ่ายทำกำกับตัดต่อคิดบทเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้างได้นะคะ